สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับผม G-COTTV นะครับ มาอยู่กันในเกมอ่า Ragnarok X Next Generation นะครับผมก็มาอยู่กันในรายการกลางดึกแบบนี้นะครับผมที่ผมบอกว่ากลางดึกเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ รุ่งเช้าดิเออตีสองครึ่งนะครับผมก็เป็นเวลาที่ เลิกงามยามดีนะครับผมก็วันนี้นะครับผมได้มาทำตามคำขอหนึ่งของหนึ่งท่านนะครับผมที่เป็นเม้นท์ที่แบบเฮ้ย ขอบคุณมากสำหรับเม้นท์นี้ที่ได้ทำให้ผมคิดหาวิธีหาคอนเทนต์หรือว่าเป็นคอนเทนต์ดีๆนะครับทำให้ทุกๆคนได้ดูกันนะครับผมก่อนอื่นนะครับมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับมันจะได้ไม่เป็นการที่ไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเม้นท์ให้ดูว่าเกี่ยวกับอะไร อ่านะครับผมตามนี้เลยนะครับเป็นเม้นท์ที่บอกอ่าสอบถามหรือว่าอยากจะให้ทำเกี่ยวกับการหาเหรียญอ่า เหรียญทองนะครับหรือว่าเหรียญ Zeny นี่แหละอ่านี่นะครับเหรียญ Zeny นะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นอาชีพทั่วไปนะครับผมจะหาเหรียญเซนนียากหน่อย นะครับเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีตัวแปรคือตัวพ่อค้านั่นเองนะครับตัวพ่อค้านะครับผมมันก็จะมีเงื่อนไขว่ากว่าจะตั้งร้านได้กว่าจะนู่นนี่นั่นได้ต้องอะไรบ้างนะครับเงื่อนไขอย่างแรกนะครับของพ่อค้ากว่าจะตั้งร้านได้ก็ต้องออนนะครับผมหรือว่าสร้างตัวละครตัวเนี้ย มานานกว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงอย่างแรกนะครับอย่างที่สองก็คือ อ่า เวลสามสิบห้าถึงจะสามารถตั้งร้านได้นะครับผม ถึงจะทำการซื้อขายซื้อขายหรือว่าตั้งร้านได้นะครับ ตั้งร้านนะครับผมไม่ได้จำกัดว่าจะอยู่ในพื้นที่ ในแผนที่ไหน นะครับแต่จำกัดว่าจะต้องเป็นอยู่ที่แนว Channel หนึ่งเท่านั้น นะครับผมซึ่งผมเองนะครับตอนนี้ก็ได้ปั้นตัวพ่อค้ามานะครับผมปั้นตัวพ่อค้ามาละตาม พอมีคอมเมนต์มาปุ๊บผมก็ปั้นพ่อค้าเลยนะครับอาจจะใช้เวลาอยู่ประมาณสามวันเพราะว่าพ่อค้ามันเป็นตัวที่สามของผมเนาะ ตัวที่สองของผมคือตัว Assassin นะครับผม อ่ะมาดูกันเลยดีกว่าว่า ในเมื่อเรามีพ่อค้าแล้วเงื่อนไขต่อไปคืออะไรนะครับ เงื่อนไขต่อไปนะครับหลังจากที่เราปั้นพ่อค้าเรียบร้อยแล้วนะครับตัวพ่อค้าเราสร้างมาสองวันเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ต่อมาก็คือการฟาร์มครับ ตัวพ่อค้าเนี่ยเราต้องฟาร์มเงินนะครับให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ นะครับผมก็คือพ่อค้าเนี่ยอาจจะต้องเป็นตัวรองของเราเลยนะครับที่เราต้องเล่นทุกวัน นะครับผมเหรียญ Zeny นะครับได้จากการฟาร์มนะครับผมหรือว่าจากการตีมอนทั่วไปนะครับกับ การขายของนะครับขายให้กับ เอ็น พี ซี นะครับผม โอเคเดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนหน้าจอให้เป็น ตัวพ่อค้าก่อนนะครับผม นะครับ มาอยู่กันในตัวพ่อค้าของผมนะครับผมตัวพ่อค้าของผมเองเนี่ยก็ไม่ได้ปั้นอะไรเยอะแยะนะครับผมก็นี่เลยของก็ตามนี้เลยนะครับ ของก็ธรรมดานะครับเวลยี่สิบห้านะครับเซตเวลยี่สิบห้าไปนะเออนี่ไม่ได้ไม่ได้ปั้นอะไรมากครับก็เน้นฟาร์มหาตังเอานะครับผมอ่าก็หลักๆก็คือฟาร์มนะครับเอาตัวพ่อค้าเนี่ยไปฟาร์มหา Zeny นะครับหรือจะไป drop ของที่เราต้องการก็ได้นะครับแบบพวกอ่าเหยื่อล่ออะไรพวกนี้ครับไปหามาให้ตัวหลักแล้วก็ตัวพ่อค้าเนี่ยมันจะมีดีอยู่หลายอย่างนะครับผมโดยเฉพาะในเรื่องของการ craft นะครับประดิษฐ์เนาะตอนนี้ตัวนี้ผมยังไม่ได้ลงรายละเอียดหรือว่ายังไม่ได้เล่นอะไรเยอะนะครับก็หลักๆแล้วอ่ะจะให้ตัวพ่อค้านะครับผมทำการอ่าเราอ่ะเป็นคนไปเอาตัวหลักอ่ะไปฟาร์มปกติใช่ไหมแล้วก็เอาของมาขายให้กับพ่อค้าเพราะว่าพ่อค้าเนี่ยมันจะมี skill ดี ซี หรือว่า โอ ซี นะครับผม ดี ซี คือ skill Discount ครับคือพ่อค้าเนี่ยจะเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะมีส่วนลดในการซื้อขายนะครับกับ เอ็น พี ซี นะครับผมไม่ว่าจะเป็น เอ็น พี ซี ทั่วไปหรือว่าจะเป็นอ่า เอ็น พี ซี ตัว ซี โอ ซี ก็ตามนะครับผมก็มีส่วนลดเหมือนกันนะครับถ้าเป็น เอ็น พี ซี ทั่วไปนะครับเวลาซื้อของนะครับจะมีส่วนลดอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเหรียญ Zeny นะอ่าถ้าเกิดว่าซื้อขายในอ่าไอเทมที่ ซี โอ ซี นะครับผมจะมีส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตัว โอ ซี ก็เหมือนกันครับคือการขายของแล้วได้เงินเพิ่มนะครับก็คือตัว โอ ซี เนี่ยก็จะเวลาที่เราขายไอเทมนะครับให้กับ เอ็น พี ซี นะครับหรือว่าขายพวกขยะเนี่ยให้กับ เอ็น พี ซี จะได้รับเงินส่วนต่างเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าขายให้กับ ซี โอ ซี จะได้เพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็เป็นจำนวนเงินที่เยอะอยู่พอสมควรนะครับผมสำหรับตัวอ่าตัวพ่อค้าเนี่ยเราอาจจะไม่จำเป็นว่าจะต้องปั้นให้มันเป็นถึง Whitesmith ก็ตามก็ได้นะครับผมแล้วแต่นะแต่ส่วนตัวผมอะผมน่าจะตันอยู่แค่ที่นี่แล้วก็ถ้าเกิดว่าขึ้นคัสคัส สองจุดหนึ่ง ถ้าถ้าขึ้นเป็นอ่า Blacksmith ได้ผมก็ขึ้นขึ้นเหมือนกันนะครับผมใช่ป่าวะใช่ Blacksmith หรือเปล่าอ่าน่าจะใช่แหละอ่านะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมก็ตอนนี้ผมได้ทำการเตรียมอะไรไว้หมดแล้วนะครับแต่ผมต้องย้ำก่อนว่าอ่าเวลาที่เรามาตั้งร้านเนี่ยซึ่งเราจะรับขายของใช่ไหมเราจะรับขายของเนี่ยเราต้องตั้งในที่ที่แบบเฮ้ยไม่ค่อยมีคนนะจะเป็น channel หนึ่งของอะไรก็ได้ ของที่ไหนก็ได้ แต่ต้องไม่ค่อยมีคน เพราะไม่งั้นจะโดนคนอื่นเนี่ยเขาเข้ามาขายของในราคาแพง โดยที่เราแบบเงินตรงนั้นเราก็หายไปเปล่าๆ เพราะเมื่อวานผมโดนมาละ ไม่ได้ตั้งใจไง เออ ก็คืออยากจะลองเทสดูก่อนว่ามันตั้งร้านได้หรือยัง พอตั้งไปปุ๊บ อ้าว มีคนมาขายขายของให้ อ้าว เงินที่เราฟาร์มมาหายไปเลย เอ็ม หนึ่งอย่างเงี้ย ก็เลยแบบ เออ ก็ต้องก็ต้องทำใจเราพลาดเองนะครับ โอเคนะครับผม ต่อมานะครับในเรื่องของไอเทมที่เราจะเอามาขายให้กับตัวพ่อค้าเนี่ย เราก็สามารถที่จะเช็คดูได้ว่าตัวไหนไอเทมอะไรที่มันได้ราคาดีนะครับ ก็ที่เราสามารถ craft ได้ด้วยนะครับ ก็หลักๆแล้วผมจะมาเช็คที่ไอเทมประดิษฐ์นะครับ ก็จะเป็นไอเทมพวกนี้ที่เราสามารถที่จะ craft ได้นะครับในโดยการใช้เหรียญ Zeny นะครับในการ craft แล้วก็มาตั้งขายนะครับ ต่อชิ้นเนี่ยราคาเท่าไหร่ ตั้งรับซื้อเนี่ยราคาจัดสูงอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองทำให้ดูแล้วกันนะครับ ในการเดลเงินเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวปรับมาที่ตัวตัวตัวหลักก่อน โอเคครับ ปรับมาที่ตัวหลักเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็ให้พ่อค้าเนี่ย ตัวพ่อค้าตัวเด็กของเราเนี่ยทำการตั้งขายได้เลยนะครับ ตั้งรับซื้อได้เลยนะครับ เราก็เอาตัวหลักของเราเนี่ยเข้าไปซื้อของ เอ้ย เข้าไปขายของนะครับ นี่เราผมผมทำไว้สี่สิบอัน ผมก็ยัดเลยครับสี่สิบ ปรับเข้าให้ อ่า ยี่สิบสิ อ่า นั่นแหละ พออันนี้ปุ๊บเราก็จะได้ของเลยนะครับผม เราจะได้เหรียญ Zeny เลยนะครับผม นี่ขึ้นมา อ่า อีก ห้าแสนนะครับผม ห้าแสนเหรียญนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมมีอยู่ประมาณ ห้าแสน อ่า เดี๋ยวทำให้ดูอีกทีนะครับ แล้วก็ให้ตัวพ่อค้าของเราเนี่ยเพิ่มของขายเข้าไปนะครับผม เก็บ เก็บแผงก่อน แล้วก็ทำการ อ่า ขายของเข้าไปนะครับ อ่า รับมาแล้วก็ขาย ขายคืนนะครับผมในราคาอันละ เก้าพัน นะครับ อ่า ตั้งแผง นี่รับ ซื้อ ซื้อมาเลย แม็ก แล้วก็ตั้งขาย เราก็ขายยัดไปอีกทีครับ อ่ะ เขาจะเป็นการเดลเงินนะ เออ เห็นไหม เนี่ยก็ขึ้นมา หนึ่งจุดสาม เอ็ม ละ ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะเดลสัก เอ็ม หนึ่ง อย่างเงี้ย เราก็ทำให้ ให้พ่อค้าเนี่ยตั้งรับ ทำเหมือนเดิมครับ ทำทุกอย่างเหมือนเดิม ทำอีกรอบนึง จะได้เห็นภาพนะทุกคน อ่า เงินเราก็จะอยู่ อยู่แค่นี้แหละ เออ ถ้าเกิดว่าใครมีกงมีกิลก็คุยกับคนในกิลได้ว่า เออ มาช่วยหน่อยนู่นนี่นั่น หรือไม่ก็ทำของขายให้กิลนะครับ จะได้แบบ เออ เป็นเงินหมุนเวียน อ่า นะครับ ตั้งตัวพ่อค้าแป๊บนึง โอเค ได้ละ แล้วก็เอาตัวหลักของเราไปซื้อนะครับ ซื้อเสร็จ ก็ขายไปเลยเงี้ยอ่าเนี่ยครับผม วิธีนี้นะครับทำให้เราสามารถที่จะ เดล Zeny ได้นะครับ แต่ว่าวิธีหาแบบตรงๆมันไม่มี แต่ถ้ามีพ่อค้าหาตรงๆหาง่ายนะครับ เพราะว่า มันมี ดี ซี โอ ซี เนาะ เพราะว่าตัวอื่นมันไม่มีนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกๆคนไปก่อนนะครับ อาจจะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆเนาะ ผมก็ต้องใช้เวลาตัดต่ออยู่เหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผม ไปละ บ๊ายบาย